สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งดินพี่น้อง ดินนี่เขาเจ้าซื้อไปปลูกนี่บ่แม่นว่าสิปลูกได้ตลอดเดะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ดินนี่ก็เป็นดินเขาปลูกไว้ข้างนอกพี่น้อง เขาเอาดินนี่ไปปลูก ถุงละเจ็ดสิบกิโลพี่น้อง ดินนั่นก็คือดินเขาเอาไปปลูกอยู่ข้างนอก ปลูกอยู่สวนแหมพี่น้อง ดินนี่พันธุ์นี้นี่ก็คือเห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วก็สิถ่ายทางนี้ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะผู้ใดอ่านออกก็ผู้ใดอยู่เขตเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเจ้าสิเอาไปปลูกอยู่อั่น อั่น ยามเราเฮ็ดเรือนเรายื่นออกไปแหมพี่น้องเขาเอิ้นบังคอนเนาะอยู่นี่เนาะ เขาสิอยู่ระเบียงแหมพี่น้อง เขาจะเอาไปปลูกอยู่ระเบียงนี่ก็คือดิน อั่น ไปปลูกดอกไม้พี่น้อง ดินนี่ก็คือดินคอมพอสนี่พี่น้องเห็นบ่เราอ่านเป็นคอมพอสนี่พี่น้อง ที่เราเอาต้นหญ้าต้นใบไม้ต้นหยังไปรวมใส่ใน คันแม่นบ้านเราก็เอาไปรวมกันไว้บัดนี้มันก็เปื่อย เปื่อยแล้วเขาก็เจ้า เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นดินมาขายพี่น้องนี่ นี่ก็คือ ดินคอมพอสนี่พี่น้อง ปกติราคาสิบห้าเก้าเก้าเขาเจ้าลดเหลืออยู่เก้าออยโลเก้าเก้ามันเจ็ดสิบลิตรพี่น้อง ดินมานี่ก็เป็นดินไอ้ปลูกดอกกุหลาบพี่น้อง ดินแต่ละอย่างนี่จะปลูกบ่คือกันเดะพี่น้อง อันนี้ก็ถุงหนึ่งน่ะยี่สิบ ยี่สิบลิตรพี่น้องก็ราคาก็สี่ออยโลสี่สิบเก้านี่ราคาเขาพี่น้อง อันนี้ก็มื้อนี้ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งดินเนาะพี่น้องเนาะ ดินเราสิปลูกอิหยังแต่ละอย่างนี่มันบ่คือกันเดะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็ดินสำหรับปลูกดอกไม้สี่สิบลิตรพี่น้อง ราคาหกออยโลเก้าสิบเก้าพี่น้อง บ่แม่นว่าเราสิเอาไปปลูกได้ทุกอย่างเดะพี่น้องนี่ก็คือดินปลูกต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ Blumenerde Garten อันนี้ก็เอาไปปลูกอยู่สวนเราได้พี่น้อง ยี่สิบลิตรพี่น้องเห็นบ่ยี่ยี่ zwanzig zwanzig Liter ก็ราคาก็พี่น้องเห็นบ่ราคาก็สี่ออยโลยี่สิบเก้านี่พี่น้องเห็นบ่สี่ออยโลเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบ หกสิบลิตรพี่น้องนี่ นี่ก็คือเป็นปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง เราเอาไปปลูกอยู่สวนเราไปปลูกอยู่ ไอ้สวนบ้านเราพี่น้อง มานี่ก็เป็น เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าก็สิเขียนไว้ อัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้พี่น้องเห็นบ่ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องอวยมาเห็นบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็แพงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือดินน่ะที่เราจะเอาไปปลูกไอ้อยู่นอกบ้านคือกันพี่น้อง อยู่สวนเราก็ราคาก็ห้ายูโรเก้าเก้า มาฮอดนี่พี่น้อง ดินนี่ก็ ดินซุมนี้นี่เอาไปปลูกผลหมากรากไม้ปลูกไอ้ บักเขือเทศ ปลูกบักแตง ปลูกบักพริกพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเอาไปปลูกได้ทุกอย่างเดะพี่น้อง อยู่เยอรมันนี่เราก็ต้องแยกดิน แต่ว่ายายติ๋วก็บ่รู้ว่าอยู่เมืองไทยเราสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิบห้าลิตรน่ะก็เป็นราคานี่ก็ห้ายูโรเก้าเก้าพี่น้อง นี่มื้อนี้ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องเรามาเบิ่งดินเนาะพี่น้องเนาะถ่ายอยู่ข้างนอกอาจจะอาจจะบ่นี่เด้อพี่น้องนี่ก็มื้อนี้ก็ คือยายติ๋วพาพี่พาน้องเรามาเบิ่งดินดินที่เราจะปลูกหยังเราสิเอาไป ไอ้เอาไปปลูก อยู่ในบ้านหรือว่าไปปลูกนอกบ้านคันปลูกในบ้านก็แพงจักหน่อยเพราะว่าดินมันดีแล้วมันก็สิบ่มีแมงแมงคือแมงมี่บ้านเราแหมพี่น้องแมงตัวน้อยน้อยอันนี้ก็ นี่ล่ะมื้อนี้ยายติ๋วพาพี่พาน้องเรามาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายติ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่งดินเนาะพี่น้องเนาะค่ะคืออยู่ข้างหลังยายติ๋วนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ